คุณรู้ไหมคะว่าคนรักตีตัวออกห่างจากคุณไปเพราะอะไร จากคำพูดของคุณนี่แหละค่ะ มันอาจจะทำให้เขารู้สึกเบื่อก็ได้ มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย เขาเคยฟังคำพูดของคุณ จนวันหนึ่งเขาเริ่มที่จะไม่ฟังคุณอีกแล้ว เพราะว่าทุกคำพูดที่เราพูดไปที่เขาได้ยินเขาสัมผัสได้ มันเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจเขา มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างเป็น toxic ในความสัมพันธ์ ดังนั้นนะคะ เมื่อเขารู้ว่าเขารักตัวเองมากขึ้น เขาจะไม่ทนอยู่กับอะไรที่มันเป็น toxic ในชีวิตของเขานั่นเอง step ถัดไปข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าคุณพูดแล้วทำให้เขาเหนื่อยทุกครั้งอ่ะ นั่นหมายความว่าเขาไม่อินกับคุณแล้วล่ะ แล้วอีกคนนึงเขารู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วล่ะในความสัมพันธ์นะคะ มันเลยทำให้การพูดของเราอ่ะ มันไม่สามารถที่จะโน้มน้าวเขาได้ มันไม่มีอิทธิพลที่จะสามารถชักจูงเขาได้ เพราะในความสัมพันธ์จะเติบโตและพัฒนามากขึ้นนะ มัน key หลักๆเลยคือการสื่อสาร ถ้าเราสื่อสารเป็น เขาก็ยังอยู่กับเรา ถ้าเกิดว่าเราสื่อสารไม่เป็น มันก็จะทำให้คนหนึ่งนะคะ ที่อยู่กับเราแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการสื่อสารจึงสำคัญมากๆเลย สิ่งที่คุณจะต้องมุ่งเน้นพัฒนาคือเรียนรู้ทักษะการพูด พูดยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะทำให้แฟนเนี่ยรู้สึกดี รู้สึกรักเรา รู้สึกเอ็นดู รู้สึกสนับสนุนที่สำคัญรู้สึกเปย์ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันเป็นในเรื่องของคำพูดดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะพูด เอาง่ายๆเลย อะไรที่คุณรู้สึกว่า คนปฏิบัติกับคุณแล้วคุณชอบอะนั่นหมายความว่าเขาก็ชอบเช่นกัน โอเคไหม ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ